Test หนึ่งสองสามสวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะมาคลิปนี้ จะมา Review ตุ่นนะครับ ซึ่งมันจะหมดแล้ว ตอนนี้มันวันที่สามสิบเอ็ด ผมถ่ายตอนเที่ยงคืนห้าสิบนะ มันหมดตีห้านะครับ ซื้อจากร้าน อ่ะ เดี๋ยวจะมาโชว์กันว่าตุ่นเนี่ยมันดียังไง เออ นะ พอดีเพิ่งจะนึกได้เหมือนกันว่า เออ มันมีขายแล้วมันจะหมดวันนี้โมเดลยุ่งยุ่งยุ่งนะครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลย ไม่ใช่ว่าจะมาโฆษณานะ จะมาใช้ให้ดู ก็ผมผมคิดว่ามันก็น่าจะดีพอสมควรนะ อ่ะเดี๋ยวขอกดหยุดไว้ก่อนเลยเนาะ รอเจอบอทก่อนน่าจะไม่มีคนละดึกจัด อ่ะโอเคนะครับผม มาต่อเจอคนว่ะ นึกว่าจะไม่เจอ อ่า เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูตุ่น เดี๋ยวขอดูพลังเขาก่อนนะครับ เราจะโอเคสองแสนหกอีกแล้ว ถือว่าเราเจอคู่ต่อสู้ที่ ไม่ไม่แข็งมากนะ อ่า เดี๋ยวอันดับแรกบินไปเขากระทืบก่อนเลยนะครับ อ่า ตุ่นเขาจะบอกว่า อ่า เรียกใช้ทุ่นระเบิดตามตำแหน่งที่เราเลือกเลยสามารถจิ้มวางได้เลยนะ เดี๋ยวผมใช้ดู หลังจากสองรอบแล้วจะระเบิดภายในระยะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหน่วย ความแรง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ผมจะจัดให้เลย อ่า อ๋อ เอาวงขาวๆนี่น่าจะเป็นจุดวาง คลิกและลาก อ๋อ มันต้องลากนะครับ โอ้ ผมก็เพิ่งรู้ โอเค มึงโดนกูเลยเนี่ย อ่ะ ผมยังไม่ตีเขาแล้วกันนะ เดี๋ยวกลัวเขาตายก่อนนะครับ <laughs> อ่ะ โอเค turn หนึ่ง เอ้า ไอ้ชิบหาย turn มันต่อว่ะ เออ ผมไม่ได้เบิ้ลนะครับ ตอนแรกว่าจะแช่ โอเค ไม่เป็นไร เขาไม่เดินนะ เออ ดีว่ะ เชื่องดี เชื่องดี อ่ะ กดพาร์ทเลยแล้วกัน เฮ้ย ยังไม่ระเบิดอีกเหรอ สองรอบ สองรอบคือทั้งสองรอบใครวะ สองรอบเขาเหรอ เฮ้ย ไม่เอาเลยเพื่อนตุน
I'll smash you to pieces.
ก็ตายก่อนนะสิครับ โอ้ยังไม่ตายครับ โชคดีไป ชิวๆโอ้ระเบิดแล้ว สองหมื่นหกเลยเมื่อกี้ เออ มีใครเห็นไหม โอ้เกือบตายเลยนะครับ โอเค จบแค่นี้เนาะ คิวมี โอเค thank you teacher <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ ตุ่นก็ดีอย่างนี้นี่เองนะ เออ ไม่รู้จะอธิบายไงนะ ไปแล้ว เฟบ